ครับ สวัสดีพี่น้อง Facebook Fanpage ชาวเรียวทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามากินผลไม้ป่าพี่น้อง คือบักแงวพี่น้อง คนอีสานน่าจะรู้ดีเนาะครับเนาะว่าคืออิหยังครับ บักแงว หรือว่าคอแลน คอแลนอีสานพี่น้อง สิมาตำใส่ปลาแดก หรือว่าตำใส่น้ำปลาปลาแดกบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง รอติดตามรับชมเด้อครับเด้อว่าสิออกมาแบบใดพี่น้อง ท่าเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยของมัน เดี๋ยวตอนนี้ขอผมแกะซะก่อนพี่น้อง แกะหน่วยของมันออกมา เราจั่งไปตำใส่กับน้ำปลาแดก ก่อนอื่นต้องมาแกะเปลือกก่อนพี่น้อง แกะเปลือกออกซะก่อนนะครับเนาะ เราจั่งค่อยมาตำพี่น้อง แกะเปลือกก็ใช้มีดนี่นะพี่น้อง มีดมันจั่งง่ายจั่งไว มีดมีดผ่าผ่าบีบออกจั่งซี้พี่น้อง เนี่ยครับ ผ่าจั่งซี้ บีบปูดเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ ปอกเปลือกไปเรื่อยก่อนพี่น้อง หลังจากเราแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิได้ออกมาหน้าตาแบบนี้แหละครับพี่น้อง เราจึงมาปรุงรสนำกันพี่น้อง วิธีปรุงก็ง่ายๆพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่พริกผงลงไปพี่น้อง พริกผงลงไปตามใจชอบความเผ็ดของแต่ละคนเนาะครับเนาะ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยครับ ใส่พริกผงลงไป ตามด้วยข้าวคั่วลงไปพี่น้อง คั่วลงไป ใส่ตามต้องการที่เจ้าของมักเนาะครับพี่น้อง มักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลาย จากนั้นตามด้วยน้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง หรือว่าน้ำปลาแดกลงไป ใส่ลงไป พอ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงชูรสหรือว่าผงนัวนั่นเองพี่น้องลงไป พอ จากนั้นเราก็มาคนคนจักหน่อยพี่น้อง คนจักหน่อย โอ้ สีสัน เป็นตาเผ็ดติพี่น้อง บ่เป็นตาเผ็ดใส่ลงไปอีกหน่อย พอก็มาคน โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตำบักแงวของเราพี่น้อง เนี่ยครับ สีสัน หน้าตา ออกมาแบบนี้แหละครับพี่น้อง ตำบักแงวของเรา เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับ ตำบักแงว ของส้มของเปรี้ยวยั่วน้ำลาย กินแก้ร้อนแดดวินแดด นี่พี่น้อง บักแงวของเราหรือว่าบักคอแลน มาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ มาเด้อครับพี่น้องจากนั้นพี่น้อง เข้ามาลองชิมดู อื้อหือ อืม เนาะ แซ่บครับ